สวัสดีค่ะธีรชลีจากฝ่ายกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์การลงทุนจากทางบลจ.วันนะคะ วันนี้ทางบลจ.วันของเรามีกองทุนลดหย่อนภาษีมานำเสนอด้วยกันถึง สาม กองทุนค่ะ ในกองทุนหุ้นจีนและกองทุนหุ้นโลกที่มีการเติบโตอย่างโดดเด่น เหมาะที่จะลงทุนเพื่อการออมในระยะในระยะยาว หรือไว้สำหรับจัดพอร์ตเพื่อการเกษียณอายุค่ะ เรามาเริ่มกันที่กองทุน ONE-UGG-ASSF กันเลยดีกว่านะคะ กองทุนเปิด One Ultimate Global Growth เพื่อการออมกองนี้เป็นกองทุนหุ้นโลกนะคะ เน้น Growth ลงทุนในบริษัทที่สามารถสร้างการเติบโตในแง่ของรายได้เป็นเท่าตัวใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า เน้นลงทุนแบบ Long Term เพื่อที่จะเติบโตไปกับบริษัทที่มีศักยภาพในการแข่งขันอย่างแท้จริงในระยะยาว โดยกองทุนของเราจะเป็น Feeder Fund นะคะ ลงทุนในกองทุน Master Fund ชื่อ Baillie Gifford Long Term Global Growth เพียงกองเดียวนะคะ แล้วก็ลงทุนแบบกระจุกตัว เป็นกองทุนที่รวมที่สุดของบริษัทที่เติบโตแข็งแกร่งจากทั่วโลก เราคัดเลือกมาแล้วประมาณเกือบ สี่สิบ บริษัทด้วยกัน รวมอยู่ในกองทุนนี้ค่ะ ตัวอย่างการลงทุนของบริษัทในกองทุนของเรานะคะ ล้วนเป็นธุรกิจที่เป็นเมกะเทรนด์ มีการเติบโตไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของผู้คนในปัจจุบัน โดยบริษัทที่ลงทุนส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการต่างๆที่อยู่รอบตัวเราในทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น Amazon Alibaba ที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ Facebook นะคะ ในธุรกิจโซเชียลมีเดีย เอ่อ Netflix นะคะ ที่เป็นธุรกิจแพลตฟอร์มในการดูหนังคอนเทนต์ต่างๆ เหมยตวนเตียนปิง บริการขนส่งอาหารของจีน หรือว่า Zoom นะคะ ที่เป็นธุรกิจวิดีโอ conference call ที่เราใช้กันในทุกวันนี้นะคะ เนื่องจากว่ากอง SSF ของเรานะคะ เพิ่งจัดตั้งมาในช่วงเดือนพฤษภานะคะ เราจึงหยิบนำกอง ONE-UGG นะคะ ที่เป็นกองทุนเปิดมาให้เห็นถึงผลการดำเนินงานในระยะยาวของกองทุนนี้กัน ว่าโดดเด่นกว่าตลาดหุ้นโลกในภาพรวม ซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดของกองอยู่หลายเท่าตัวสำหรับกอง SSF ของเรานะคะ ก็ถือว่าสามารถทำผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมาได้ดีเช่นกัน ชนะตลาดกว่า สาม เท่าตัวในภาพของระยะสั้นในช่วงที่ผ่านมานี้ค่ะ และนั่นก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับกองทุนลดหย่อนภาษีจากทางบลจ.วันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ